เจอร้านหนังสือเก่าแก่กลางซอยเปลี่ยว ที่ก่อนหน้านี้เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย มันดูเปิดอยู่ มีแสงไฟสลัวสลัวส่องออกมา แต่กลับไม่มีลูกค้าหรือพนักงานแม้แต่คนเดียว เคาน์เตอร์ก็ว่างเปล่าไร้เงา เราลองเดินเข้าไปเรียกหาคนข้างใน แต่มีเพียงความเงียบงัน และความเย็นเยียบที่ค่อยๆ คลืบคลานเข้าปกคลุม จู่ๆ ก็มีหนังสือเล่มหนา หล่นจากชั้นบนสุดลงมาตรงหน้าเราดังโครม เสียงนั้นทำให้เราสะดุ้งสุดตัว ตามมาด้วยเสียงกระซิบแผ่วเบา เหมือนมีใครกำลังพลิกหน้ากระดาษอยู่ใกล้ๆหู แต่พอมองไปก็ไม่เห็นอะไรเลย ขนทั่วตัวเราลุกชันไปหมด ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากสิ่งเร้นลับ มันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เราเริ่มถอยหลังช้าๆ หัวใจเต้นรัว ตระหนักได้ว่าร้านหนังสือแห่งนี้ไม่ใช่แค่ว่างเปล่า แต่มันกำลังรอคอยบางสิ่งอยู่เงียบๆ พอเราเอื้อมมือไปจะถึงลูกบิดประตู ก็ได้ยินเสียงถอนหายใจแผ่วเศร้า ดังมาจากด้านในร้าน ตามด้วยไฟทั้งหมดที่ดับวูบลงทันที ความมืดมิดเข้าปกคลุม จนมองไม่เห็นแม้แต่ปลายเท้า เราวิ่งหนีออกมาแทบไม่คิดชีวิต ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง